ไต้หวัน อี พี สอง พาไปไหว้พระเสริมดวงปังๆทำกิจกรรมชมวิวทะเลเริ่มที่วัดกองธรรมตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาวัดที่เงียบสงบและบรรยากาศดีมากมองเห็นวิวจินซานได้ทั้งหมดเลยวัดนี้จะมีจุดไหว้ทั้งหมด
เริ่ม เป็น วัด
สาม จุด คนนิยมมาขอเรื่องสุขภาพกันใครอยากร่างกายแข็งแรงเนี่ยแนะนำให้เดินขึ้นมาบนวัดเลยจ้าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเองบอกเลยว่าสายบุญห้ามพลาดมาทำกิจกรรมกันต่อด้วยการปั่นจักรยานบนรางรถไฟสายเก่าแลนด์มาร์คยอดฮิตเราสามารถปั่นรอบเดียวหรือจะปั่นไปกลับก็ได้ดื่มด่ำธรรมชาติชิลๆชมอุโมงค์ไฟสวยๆและยังได้เห็นวิวทะเลแบบนี้เลยใครเป็นสายกิจกรรมเนี่ยแนะนำเลยสนุกมากแถมได้เหงื่อด้วยมากันต่อที่อุทยานเกาะเหอผิงชมโขดหินที่มีลักษณะแปลกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหาดูได้ยากแถมเดินชมวิวทะเลกันได้ยาวๆและนี่ทุกคนคิดว่าหินก้อนนี้เป็นรูปอะไรลองทายกันมาเลยแล้วจุดนี้คือชอบมากสระว่ายน้ำเป็นน้ำทะเลเลยเห็นแล้วอยากเล่นมาถ่ายรูปกันต่อที่ท่าเรือประมงเจิ้นปินท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันมีอาคารหลากสี
บอก มา เป็น ดื่ม ไข่ มา มา แถม แล้ว มา เป็น